คำเตือนคลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาของอุลตร้าแมนเอทตอนที่ 39 ฉะนั้นใครที่ยังไม่เคยดูเนี่ยก็ควรจะไปหาดูมาก่อนนะครับ
กราบหนึ่งกราบสองหน้านี้เจ๋งเจ้านะเจ๋งเจ้าได้เพราะดาบติดไฟหน้านี้
เนี่ยเอามาฟันเนี่ยซ้ายทีขวาทีนะไปเริ่มกันเลยดีกว่ามัวแต่เสียเวลาอะไรเนี่ยอู้
เปิดเรื่องมาเนี่ยก็มีกลุ่มเด็กยืนกลับหัวเพื่อที่จะได้ทานส้มเพื่อนฟรีนั่นเองนะครับ แต่ว่าดังเนี่ยทำไม่สำเร็จ
เฮ้ยทำสำเร็จเนี่ยเอาส้มไปยกร้านเลยนะ
เฮ้ยแต่สุดท้ายก็ทำสำเร็จวะน้องแกไม่รอดแน่คำอธิบายง่ายว่าโดนละตัดมาอีกทีเนี่ยก็มีเด็กเกือบจะร่วงจากตึก แต่ก็ช่วยไว้ทัน ซึ่งคนที่มาช่วยเนี่ยก็คือโฮคุโตะแล้วก็ลุงของดัง
ตัดไม่ฟังที่หน่วยแท็กก็เลยมีการพูดคุยถึงซิลเวอร์แจ็คอาวุธใหม่แกะกล่องที่กำลังสร้างอยู่ตอนนี้เลยต้องทำการลาดตระเวนเพื่อที่จะตรวจสอบไม่ให้สัตว์ประหลาดตัวไหนเข้ามาได้
ซึ่งในไม่นานเนี่ยก็เป็นอย่างที่พูดเอาไว้แบบ 100%
ก็เลยต้องทำการยิงแล้วเฮ้ย ยิงหรือพ่นน้ำลายก่อนเฮ้ยทำของตกเอาไว้มันคุ้นๆนะเนี่ยได้เวลาสอดแนมเฮ้ยพวกนี่ของนายหรือเปล่า
แล้วก็อีกอย่างรอยแผลนั่นนะเป็นรอยแผลของปืนไม่ใช่อย่างนั้น
เฮ้ยแอคอะไรไก่โป
หลังจากที่วิ่งไปวิ่งมาได้สักพักเนี่ยเฮ้ยอยู่ดีๆก็ผมยาวอ่ะ บอกเลยว่าแค่เห็นหน้าเนี่ยก็รู้เลยว่าเล่นมาแน่นอนครับ เอเลี่ยนไฟเนี่ยก็เลยทำการเรียกไฟมอนขึ้นมาทำให้อุลตร้าแมนเอทเนี่ยได้เวลาปรากฏกายพินิจพิชิตสัตว์ประหลาด
ซึ่งตอนแรกเนี่ยก็เหมือนจะได้เปรียบอย่างมาก แต่พอมันได้ดาบเนี่ยโอ้ชิบหายแล้ว เพราะมันแสบมันร้อน
ซึ่งดาบไฟบรรลัยกัลป์เนี่ยแม้กระทั่งลำแสงเมทาเลียมยังทำอะไรไม่ได้เลย แถมยังลื่นทรายก็เลยโดนเสียบไปตามระเบียบ แต่ด้วยความที่ว่าเป้าหมายของเอเลี่ยนไฟเนี่ยคือการทำลายซิลเวอร์แจ็คก็เลย เฮ้ยพอแค่นี้ดีกว่าวะอุลตร้าเซเว่นเนี่ยก็เลยต้องมาช่วยชีวิตหลังจากที่โฮคุโตะตื่นขึ้นที่โรงพยาบาลก็ได้ทำให้รู้ว่าสร้อยที่คายาโกะใส่อยู่นั้นเป็นเครื่องดักฟังของเอเลี่ยนไฟอันไม่ที่หน่วยแท็กเนี่ยก็ต้องมาคุ้มกันซิลเวอร์แจ็คอีกแล้วซึ่งแน่นอนว่าเอเลี่ยนไฟเนี่ยก็ไม่รีรอช้าที่จะส่งไฟมอนมาโจมตีทำให้อุลตร้าแมนเอเนี่ยได้เวลาปรากฏกายพินิจพิชิตสัตว์ประหลาดเวอร์ชั่น2อ่ะแล้วก็มีการเหมือนจะใช้ตัวประกันเล็กน้อยแต่สุดท้ายก็ทุบแล้วก็ทำให้สลบไปอ้าวแต่ก็จัดการไฟมอนไปอย่างง่ายดายโดยการใช้ซิลเวอร์แจ็คแบบฉุกเฉิน
ซีดเฮ้ย
แล้วก็ทำการขยายร่างยอแต่สุดท้ายก็โดนยึดไฟบรรลัยกัลป์มาอย่างง่ายดายโดยการโยนเสาไฟฟ้าใส่
แล้วก็โดนละ
อยู่ในโหมดหมู่เอเลี่ยนความสูง 1.7 ถึง 51 เมตร น้ำหนัก 60 กิโลกรัมถึง 29,000 ตัน สถานที่กำเนิดดาวไฟ เอเลี่ยนไฟนั้นสามารถที่จะเรียกไฟมอนออกมาได้ตลอดเวลา อุปกรณ์ที่มีสร้อยดักฟังดาบไฟแล้วก็ปืน โดยที่เอเลี่ยนไฟเนี่ยแม้กระทั่งอยู่ในร่างมนุษย์ก็ยังแข็งแกร่งเท่าเดิม ตอนที่โผล่มาก็จะมีอุลตร้าแมนเอทตอนที่ 39 แล้วก็อุลตร้าแมนกราฟฟิตี้
ผู้ออกแบบคุณโยชิโอซึซึกิ
ซึ่งออกแบบทั้งไฟมอนแล้วก็เอเลี่ยนไฟ ไฟมอนอยู่ในโหมดหมู่สัตว์ประหลาดเก่งเจ๋งความสูง 64 เมตร น้ำหนัก 47,000 ตัน ความสามารถที่มีสามารถที่จะพ่นไฟออกมาจากจมูกได้ แล้วก็ยิง missile ออกมาจากจมูกได้เหมือนกัน ตอนที่โผล่มาอุลตร้าแมนเอตอนที่ 39 แล้วก็อุลตร้าแมนกิงกาตอนที่ 8 แล้วก็ยังแถมอุลตร้าแมนกิงกาเธียเตอร์สเปเชียล เสียงของ Firemon นั้นเป็นการเอาเสียงของมูรุจิมาใช้ซ้ำโดยที่ไม่ได้เอาไปดัดแปลงแต่อย่างใด คนสวมชุดเอเลี่ยนไฟคุณคินิจิคุซุมิ แล้วนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดเท่าที่ผมรู้เกี่ยวกับ Firemon แล้วก็เอเลี่ยนไฟนั่นเองนะครับ ส่วนวันนี้ตัวผมก็ต้องขออนุญาตไก่ปูเล่าไว้เจอกันใหม่นะครับ